สวัสดีจ้า
เติมรักแม่ปอ เอาคือว่าบ้านนี่ใครแกะ
ยังไม่เคยตรงมันบอก
ไปแกะส่งไปหาจันนิกดีละ
นี่เด้ดีอยากลอง
แต่ว่าเพลงไม่แกะก็ต้อง
เอาเตยเตยจะทำด้วยแม่ไปฟังดู
ขึ้นต้นมาจากไหนก่อนจากแม่เราเคยฟังบ่
หนูเพลงไหนขึ้นมาคะฟังเหมือนก่อนหมูตัว
แล้วเพลง
<laughs>
ไปแกะก็เด้อ
ไปหาแกแล้วกัน
วันนี้เจอป้าป๋าหรือยังคะแม่ปอ
ยังไม่มาป้าป่ามีเรื่องเครียดอยู่
ป้าปาไหนอ่ะ
วรชัย
ป้าป่าคนที่
ไม่วรชัยเขามีเรื่องเครียดอยู่
อ๋อป้าป๋าวรชัยไอ้วรชัย
เออที่บ้านแกมีคนตายแกเครียดตรงนี้ก็เลยไม่กล้าไปเยี่ยม
อืม
ก็มีคนเดียวค่ะ
แม่ปอมีพ่อกี่คนคะ
มีคนเดียวค่ะ
คนไหนเนาะบัดนี้
คนไหน
คนไหนเนาะบัดนี้ <laughs>
คนไหน อ้า
คนเดียวนะพี่น้อง
วคือยิ้มขะแยะจังสิ
ฮะ
นั่น
อ่าน
มอเตอร์ไซค์ไปสุรศักดิ์แล้ว
อ่า
เอารูปเขาขึ้นฮอดโปรไฟล์เนาะ
บอก โอ้ยยืนหนึ่งเป็นเขา
ลูกเห็นอยู่เด้อ
ก็ยังว่ายืนหนึ่ง
เอามาเขาแหม่
แม่ปอคือสวยแท้จ้า
ธรรมดาแม่สวย
<laughs>
ไปเตรียมความนะคะ
ไปแต่งหน้าก่อน
และโจทย์ยากๆไปหาแตงแน่
ตาที่อ่อนเนาะเขาจะว่าแม่ปอคือป้าปลาหลายแท้
ว่าอยากเลย
มีสองคน
คือปอหลายแท้ครับ
ตอนนี้ป้าป่าก็มาประจำวงใหญ่แล้ว บีปากเคยบีไหม
แล้วมิตาหลังบอก
อ้า
เห็นนะ
โอเคครับแล้วไปแต่งหน้าไป
บ่มีตาล้างแต่ว่าหางตาไม่ไปเห็นใน
ออกกระจก
กระจก
แล้วก็ นี่ เอาพอไปแต่งหน้าแล้ว
ตา
เธอรองเท้าเบอร์ใด
เบอร์40
40
มาตีไงแท้
40
ใส่รองเท้าเบอร์ 40
39 40 ใช่ได้
38ใส่
ฮะ
เบอร์40เรามันจะมาแน่นโพด
38กันให้อาก็ได้
มาพี่38
เพราะว่าติวเดินมาไป
เราเนื้อหัว
ฮะ ยังไม่เห็น
เต้นไหนวะ
เต้นอยู่ไหน
อยู่ในใจ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพ่อนะอยู่ข้างหลัง
นี่
เมื่อคืนถึงบ้านไอ้นอกเลยแค่134 กิโลโอ้โห
ผู้ใด
ไอ้ไก่
อ๋อ
มักเสียงล่ะ
ห้อง นี่เดี๋ยวเรามาเอา อันนี้ก่อน ชุบปึ๊บ นี่
โอ้ยเจ็ดเหลืองค่ะ
เพื่อนครับ
โอ้ยมือของ
วันนี้วันเกิดพี่เอกอภิวัตร
พี่ไก่
ได้เดี๋ยว
พี่ก็จะ
ขออยู่พี่โอ้ยอยู่ข้างใน
วันนี้วันเกิดพี่เอกอภิวัตรนะ
แม่นจ้ะ
Happy birthday
ของแคทนั่นนอน6 โมงเช้า
เป็นเหมือนไอ้
เอ้าคือว่ามีไปซื้อเต้น
ตาเอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี everybody
คือโอกาสบายทั้งสองคนเลยเดี๋ยวบอก
อ้าวคือว่าแนวนั้น
เป็นคู่หรือว่าเป็นแม่เป็นพ่อ
เรื่องในโอกาสอีหยังเนี่ย
วันพอ
เป็นแม่เป็นพ่อ
วันพ่อ
โอ้
วันนี้วันพอเด้
อืม
เลือกเอาสิเป็นหยัง
อันนี้แม่อันนี้พ่อ
อ่า
เออ
อันนี้แม่
อะไร อันนี้แม่
นี่แม่
เออ
อันนี้ก็ชื่อว่า
เป็นวันแม่
เป็นพี่หรือว่าเป็นแม่สำคัญที่สำคัญกับน้องมาอีกคนหนึ่งที่บอกให้ปรับปรุงเขากับพี่ๆในวงกับการร้องการแสดง กับพ่อวัด กะถือโอกาสดีกันแล้วกันพอดีเพิ่นมาอยู่สองคนเดียว
เอาไหวทั้งสองเลย
ไปทั้งสอง
วางสอง
ไป
คนเลย
เลย
กันเด้อ
ครับเป็นคนหูผู้ดี
เออ
บ่ให้คลิปนี้บ่
แคปจอนะแม่
นั่นแหละบ่ซึ้งแล้ว
ไม่ต้องให้หรอก <laughs> ไม่ต้องให้หรอกนะ
ซึ้งไปแล้ว
ไม่ต้องให้หรอก
ไม่ให้มันไม่ให้หรอกมันไม่น่าให้เออ
ไม่ต้องให้หรอกไม่หรอกมันบ่แม่นว่าให้สุอันดราม่าสุอันมันบ่แม่นเด้พี่น้องบางเทื่อมันไปแล้วมันความรู้สึกมันออกมาเอง
เออ มัน ไม่ดีแล้วทุกวันนี้มันก็ทำหน้าที่ของตัวเองดี
มัน ตัวนี้
เบิด
มากแล้ว
สิว่าเบิดห่วงบ่มันก็มีห่วงอยู่แต่กับอันแบบก็เบิ่งล่ะเบิ่งการก้าวเดินของเขาตั้งแต่มื้อแรกที่เขามาจนมาฮอดมื้อนี้ก็
คือดีแล้ว ถามว่าห่วงไหม ก็ไม่ห่วงหรอกมัน ทุกอย่างคือ แรกๆน่ะมันอาจจะมีห่วงอยู่แต่ว่าหลังจากนี้คือไปนี่คือ เก็บประสบการณ์ตัวเอง
เรียนรู้เจ้าของ
ทุกอย่าง
เรียนรู้เอา
เอง
ประสบการณ์มันสิสอนดอก
เหยียบน้ำมันก็ต้องเจ็บแน่ล่ะมันต้องเอะแน่ล่ะแล้วมันก็ต้องรู้จัก
หน้าเวทีมันสิสอน แม่นต้องเจ็บ แต่ว่าแต่งหน้าสวยนะแต่งหน้าสวยมากเลยนะ
ค่อยๆดึงออก
ดึงน้ำออกเอาเองเออ
แต่งหน้าสวยเลยนะทุกวันเนี้ยี
อันน้ต้องให้เขาเรียนรู้บ่แม่นว่าเรียนรู้แบบก้าวกระโดดค่อยๆ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่อยๆเดิน
ไป มันอาจจะมาถูกช่วงถูกเวลาที่แบบว่าก้าวกระโดดอยู่กับจริง
แม่มันอาจ บางที่มันอาจจะบ่ถูกช่วงดอกเพราะว่าเราคิดว่าสิซื้อมาก็บ่ออก
โอ้ยคนละเรื่อง
<laughs>
บ่มีหยังหลายก็ห่วงคือเก่าแต่ก็เบิ่งเขากับมันก็ไปได้ เติบแล้วล่ะไปได้ดีมีแม่ๆฮักหอมก็ ดีใจนำลูกชายเห็นได้นั่นได้นี่นำก็ดีใจนำลูกชายก็คิดพ้อเจ้าของยังบ่มีคือกันพี่น้อง ก็ดีที่แบบมีผู้ใหญ่ฮักเมตตาเอ็นดู
ปาดคุณแม่คือมาแบบนี้
ให้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูจั่งซี้ตลอดไปเด้ อรักๆเหมือนเดิม
ตื่นแล้วบ่ตื่นก่อนตื่น
ใหญ่มาก
ตื่นตื่น
โอ้ยกินพ่อซื้อมาให้เนี่ยลูก
กินดูวันนี้
กินพ่อต้องผอมพ่อต้องผิวพองพรรณอุ้ยเพ่งเอาบ่แฟนสิเป็นให้คนสิดังแล้วแหมเฮาต้องดูแล
เออ
เนี่ย
เจ้าของ เออดังบัดนี้ก็จักสิเว้านำลูกบ่ดอก
เอาคุย
เพลง เพลงอีหยังก่อนนะ
เอาบ่แฟนสิเป็นให้
เออเอาอยู่บ่แฟนสิเป็นไห้
แต่ยังว่าเอาต่อไปที่วันเกิด
อ๋อเอาอ๋อ
เลิศ
แล้ว
วันที่สิโอ้ยก็ต้อง
เอาเอาไปยังกันเออ
เออ
อีกนิดเดียว เออหาหอใจ
<laughs> เอาว่าแฟนสิเป็นไห้เออ
ตามนั่นล่ะ เอาบ่แฟนสิเป็นให้ฝากนั้นนำพี่น้อง
ฝากกันด้วยครับเด้อ
วันที่19ถ่าย MV แล้วก็วันที่24ปล่อยเพลง
อ๋อ
คร่าวๆน่าจะ24 ธันวานี้ช่องสาวหน่อย
ช่องไหนอ่ะ
สาวน้อยช่องสาวน้อย
บ่มักหนูเลยจังไหนคะ
เอามาลงช่องสาวน้อยนี่ล่ะกระแสจังดี
ครับ
ทำเองก็มาลงช่องวงนี่แหละกระแสมันค่อยดี ช่องวงก็คนติดตามเยอะด้วย
แม่
กระแสบ่ดีเลยฮะเออ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
Thank you.
จุบจิบกันแล้วจุบจิบกันแล้ว
มันยังกัน
<laughs> ยิ้ม
ให้รูปไปล่ะ
ยิ้มมีพิรุธพิรุธพอกับลูก
ให้รูปไปแล้วบอก
บ่พี่โรดเพราะว่ายิ้มแย่
เป็นยังก็ยิ้มแย่
เออ
ๆบทออกเห็นงาน
ๆเออ
<laughs>
บอยก็เป็นยิ้มหวานๆเลย
หน้าตึงยิ้มกับบ่ได้
กอด กอดลูกแน่เพิ่นมา
พี่น้อง ฮะ
เออกอดพ่อแน
กอดลูก
เอาไรสด่ตี
เอาอะไรสดบ่
จ้า
บ่บอก
ว่ามันถ่ายคลิป
อันนี้ไทย
อ๋อนี่ถ่ายอันนี้ไล่
อันนี้ไล่
มีถังมีถังมีถังคนย่อง
ฮักย้อนเพิ่นนั่นเสมอต้นเสมอปลายนะพี่น้อง
อันนี้ไล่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 
เสมอต้นเสมอปลายรู้จักความ
ถ่ายอันนึงไล่โอ้ยเป็นสีน้องหางเว้ย
ฝากพี่น้องเบิ่งแย่งในเด้
ฝากด้วยนะครับเด้อ
อ เบิ่งแย่งลูกชายแน่
ป๊าดมีถังมีคนบอกให้พ่อกอดลูกแน่อย่าหายเด้อเพิ่นว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นว่า
บอกแล้วบ่ให้บ่ให้บ่ให้
ไข่มาเบิดแล้วมันไข่ข้างในแล้ว
มันให้ มันให้ไปอันนั้นแล้วมันอิ่มแล้ว
มันตั้งไหนล่ะ
ไม่ต้อง บอกแล้วไม่ใช่อะไรให้มันกินเยอะๆก็พอ
เออ
กินเยอะเนี่ยมันอ้วน
ให้มันกินให้มันไม่นานไม่นวล
ไม่มันต้องมีตัวเสริมอย่างน้อยๆเซเว่นอันอกไก่ปั้นไหมต้องกิน
แม่น แม่น
เช้าเย็น
กินให้มันนานไม่นวลมันก็สิได้แบบ มันจะเสริมบุคลิกของเราขึ้นเยอะมากเลยนะ
อกไก่ปั้นถามเขาก็ได้ในเซเว่น
หนูอยากให้กินสกอตซุปไก่แหมพี่วัดแต่เพิ่นบ่ยอมกินให้
จะบอกให้
แต่ว่าชุดพีลากับพีลาเพิ่นใส่ชุดนี่งามงาม
ต้องฝืน ต้องฝืน
อีหลี
บอ
อันว่าใส่เด็
อ๋อก็เบิ่งหุ่นอ้ายแหน่อ่ะบ่ใส่กันเออบ่ใส่เด้
บ่
คนที่ใส่ชุดเพชรขึ้นแหม
แต่ก่อนมันอาจสิคิ้วอาจสิเม็ดสลักเขาก็ได้เราลองอกไก่ปั้น
จังไดล่ะ
อกไก่ปั้นในเซเว่นถามเขา มันเป็นขวด
ขนมปังเน้นพวกโปรตีนอะไรก็ได้ที่เป็นโปรตีนเน้นพวกโปรตีนมันจะมีโปรตีนในเซเว่นแหละเป็นเวย์พวก
กันนี่ละอกไก่ปั้นนี่ยังมา
มันจะมีเวย์อยู่ ไม่ใช่อกไก่ปั่นมันจะมีพวกเวย์
เออมันเสริม
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
อันเดียวกัน เวยอย่าฝ่าไปกินเวโยโย่
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยอกไก่ปั้นสร้างกล้ามเนื้อพ่อ
ไม่ไม่มันจะมีพวกไอ้
อย่าไปกิน
บ่เป็นหยังบ่
พวก
เสริม
เป็นหยังค่อย
โกโก้พวกอะไรอย่างเงี้ย
บ่ต้องไปฟังสาระ
<laughs> พ่อกับแม่สิตีกันแล้ว
แม่
อันนั้นมันสำหรับคนที่เล่นแล้ว
เอา
แต่อันเนี้ยคือสร้างกล้ามเนื้อต้องกินอกไก่
เออ
ไม่แต่ว่าในเซเว่นมันมีไง
ปั้น เออนี่ก็ไม่ต้องกินฉันแนะนำอันนี้
<laughs>
เอฟ150
เอา
เออ
อ่าน
โสม
พอก็แม่พิษกันแหละพี่น้อง
กินตัวโมที่หามึง
โสมมันขิวนะโอ๊ย
เออ
โปะเนาะ
กินโปรตีนกูบอกมึงเอ้ย
เออโสมมันหอมอยู่แม่มันแซ่บ
เอ อมันแซ่บหอมกินน้ำไหนเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะแม่
กระชุ่มกระชวยชุ่ม
เออ
ซุปไก่เพิ่ม
ชื้น
สมโอที
ความจำ
สมโอที
ชีวิตโอเลย
กินขวด
ชีวิตโอเลย
มันเฮ็ดงานกินหั้นนะมันก็
กินขวดนึงนี่ดีดแห้งดิ
กินสองขวดจังยูเบิด
อยากให้น้องกินแต่เพิ่น
ขึ้น
มือ
หลังร้านโดดลงมาเลย
จัดไป
อืม
โอ้ยน่ารักจังเนาะ
กองไม่รักแล้ว
ควรไปกับน้องพลอยขอบคุณ
นางงามตกรอบแล้วคนนี้
<laughs>
กองไม่รัก
โอเคจ้า คลิปเดียวขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม
ห้าเอ็มร้อยห้าเอ็ม150เขา
่